สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้บุญรอดพามาชมเจ้าเขียวมรกต โอ้ยทำการลอกบ่อ บ่อนี่นะฮะขี้โคลนนี่เยอะน่าดูเลยนะ อ้าวช่างเขียวนี่ จะต้อง ระมัดระวังดูดิเอาเอาไม้ไปหนุนแท็กยืนค้ำไว้ให้ฐานมั่นคงครับ แล้วทีนี้ก็ทอยดินเวียงขึ้นไป ข้างล่างมันแข็งไม่ใช่เหรอ แต่ตรงนั้นนะมันยุบ ยุบเฉยๆก็เลยเอาไม้หนุนไว้ หนุนแล้วนี่ก็ตักขึ้นตัดเวียงตัดเวียงสบายๆฮะ ดูดิ บ่อนี้ทั้งบ่อ ได้ปลาไหลตัวเดียว อย่ามาดู ปลาไม่ได้เลย
อืมไม่เห็นเลย
เอ๊ะ ได้ตัวเดียว ใครเอาเนี่ยพี่ยูหรือว่าพี่เขียว
เขาแกเขาเหรอเขาจับเอา
เลย ได้ตัวเดียวเอาปลาไหล ไอเราก็นึกว่าจะมีเยอะ อ่ะ ตัวเดียวไม่กล้าขอหรอกเดี๋ยวจะแบ่งกันไม่ถูก <laughs> ข้างล่างมันแข็งใช่ไหม
ครับก็แม็คโครลงไป
เออ
ไปกวาดอะไรหญ้าขึ้นมา
อ๋อกวาดหญ้านี่ขึ้นมา ดูดิ ก็ไม่ขยายแล้วมั้ง
ครับเอาตามนี้แหละ
อ๋อเอาตามนี้ไม่ขยายครับแค่ลอกลอกให้มัน ดูสวยงามกับเก็บน้ำได้ อ่ะ งานเป็นชั่วโมงนะครับไม่ใช่งานเหมา โอ้โหที่แรกบุญรอดว่าจะมา จะมาดูตอนพร้อมตอนที่เขาลงใหม่ๆกะว่าจะจับปลาไหลกับเขา ผลสุดท้าย ไม่ได้ ได้แค่ตัวเดียว อ่ะนี่ก็เวียงไปครับ ไปกวาดเอาเศษหญ้าวัชพืชออกแล้วก็ปัดขี้โคลนเอาดูฮะ ให้มันเรียบ ลงไปนะแต่เสียดายที่ว่าบุญรอดมาไม่ทัน นี่อยู่ข้างบนแล้ว ทีนี้ก็ดึงแต่ข้างบนเอาข้างบนเอาข้างล่างไม่ได้ลงไปแล้ว เพราะว่าเจ้าเขียวมรกตปัดก้นบ่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ขยายบ่อ ไม่ขยายหรอกก็ดึงปากเปิกให้มันได้ความกว้างฮะ โอ้เสียดาย เสียดายมาไม่ทันลงข้างล่าง ดูดิแกล่อเอา วัชพืชอะไรเอามากองไว้ข้างๆไว้เรียบร้อยแล้วฮะ ข้างล่างก็มีแต่โคลนโคลนนี่ก็มาท่วมแท็กได้มั้ง อ่ะ จอดคุยกันปรึกษากันอยู่กับเจ้าของงาน เจ้าของงานนี่ก็เป็นเพื่อนช่างเขียวนะ งานนี้เพื่อนมาทำให้เพื่อนครับ คนบ้านเดียวกันรู้จักกันก็เลยมาทำงานให้กัน ดินมันข้างล่างมันแข็งนะครับ ช่างเขียว ว่าข้างล่างมันข้างล่างมันแข็ง แข็งอยู่แต่ขี้โคลนมันเยอะ ไม่รู้ว่าจะไปเทไหน เจ้าของก็ไม่มีที่เทด้วย ไม่มีงบประมาณ ก็เลยเอาปัดเอา ปัดขี้โคลนเอาครับ พอเอาขึ้นได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นก่อน นี่ สภาพคูสระ เต็มไปด้วยขี้โคลนครับ โอ้โห ปั้นเอา ปั้นคูเอา ช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกของช่างเขียวฮะ ขอยืดเส้นยืดสายก่อน
โอ้ยมาช้าแล้ว
โอ้ยกา เราอุตส่าห์ไปนั่งรอว่าจะมาตอนไหน พอเห็นคลิปลงปุ๊บก็เลยมาเลย
เลยไม่ทันเลย
เลยไม่ทันลงดูข้างล่างเลย อ่ะ ขึ้นไปทำงานต่อฮะ เสร็จไหมวันนี้ ออกก่อนลบๆ ดูดิ ต้องเอาต้นมะพร้าวนะ หนุนล้อไว้ ทีแรกก็ไม่กล้าเหมือนกัน ให้เจ้าของเขาเตรียมมะพร้าวไว้ให้ นู่นก็อีกท่อนหนึ่งครับ มีอยู่สองท่อน แต่ผลสุดท้าย ข้างล่างกลับเจอดินแข็งครับ นี่ต้นมะพร้าวล้มไป ดีครับ ป้องกันไว้ ดีว่าป้องกันไว้ก่อน เตรียมไว้ก่อน ถ้ามีมะพร้าวสักอย่าง หายห่วง ข้างหลังนี่ชักล่อง จะปลูกมันหรือไงนะยูน
จะเป็นผลไม้
ปลูกผลไม้ อืม ปลูกอะไรทุเรียนเหรอฮะ
ครับ ก็เลยจะลอกเอาธรรมดาน้ำมันพัก
ปลูกทุเรียนครับ ปลูกทุเรียนนี่เจ้าของ เดินไปแล้ว ดูซิว่าจะเอามะพร้าวหนุนเหมือนเดิมไหม นี่กำลังจะเอาท่อนมะพร้าวขึ้นแล้ว นี่ ไม่ต้องใช้ก็ได้แล้วมั้งนี่ เอาไว้ป้องกันไว้ฮะ นี่ หมดที่อันตรายแล้ว ไม่ต้องใช้แล้วเอาไปห่างๆ เดินลงมาเลยนี่ ทำงานชั่วโมงก็ไปเรื่อยๆเอาครับ วันนี้จะเสร็จหรือเปล่าน่าจะไม่เสร็จนะ เพราะเหลืออีกต้อง สองด้านด้านนี้ นี่ด้านที่สองนี่ด้านที่สามกำลังทำอยู่ นี่ก็เกือบจะบ่ายสามไปแล้ว น่าจะเป็น พรุ่งนี้ละมั้งสายๆน่าจะเสร็จ นอกจากว่าทำโอ ถ้ามีโอให้น่าจะเสร็จ ย้ายมาเมื่อตอนเกือบจะห้าโมงนะ ห้าโมงเช้า นี่พอรู้ว่าทำงานเดี่ยวนี่หายหมดเลยทั้งผู้จัดการ ทั้งฝ่ายบริหาร พรุ่งนี้ไปถ่าย YouTube กันหมดหรือเปล่าไปถ่าย YouTube ที่อื่น อ้าวอ้าวตักโดนแท็กตัวเอง ลากต้นยางก็เยอะไปหมดเนาะนี่ ไอเรื่องปลาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหรอก บ่อลูกนี้เขาวิทย์สามรอบแล้วมั้ง รอบแรก วิทย์เพื่อจับปลา รอบสองฝนตก รอบสามนี่ก็เพิ่งฝนตกเมื่อตะกี้นี่เอง ช่วงสิบวันที่ผ่านมา สามรอบครับกว่าจะได้ทำไปได้แต่งบ่อลูกนี้ ทีแรกเจ้าของบอกว่าให้นะ ให้เอาดินไปขายได้ แต่ยังว่าแหละต้องเอาขี้โคลนออกให้ด้วยโอ้ยใครจะเอาขี้โคลนไปเทให้ ไม่มีใครเอาขี้โคลนหรอก ก็เลยเอาตัดสินใจ จ้างเป็นชั่วโมงดีกว่า ลอกสระเฉยๆไม่ต้องเอาดินออกหรอก ก็ไม่มีอะไรน่า เป็นห่วงน่ากลัวหรอก ไม่เหมือนตอนลงไปตอนลงไปยังพอได้ลุ้นมั่ง ไอ้นี่ขึ้นมาแล้วปัดเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่แต่งดึงด้านข้างเอา จะมาหนักก็หนักตรงนี้แหละ ไอ้ตรงนู้นก็แค่ดึง slope ดึง slope เอาครับสองด้านนี้ สองด้านนี้คงใช้เวลาไม่นานหรอกนะ จะมาใช้เวลานานด้านนี้ด้านเดียวแหละฮะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวบุญรอด ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด ดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอด สวัสดีครับ